ขยับไหมขยับไหมต้องยิงช่วย
หมดยัง
ยิง
แจ้งสู่ที่เกิดไฟเข้าด้วยกระโดดอ่ะ
หันหน้าเข้าหันหน้าเข้า
ครับทางท่านลงรถแล้วนะเข้าสู่แล้วครับสามารถสังเกตได้หรือไม่
เมา
มา gunner reload ถอยก่อน
หาเนินหินถอยหาเนินหิน
แจ้งเคยฮอตนะ
ตามถอยไปถอยไป
ถอยเลยเปิดถอยเลย
เชี่ยอีกหลุด
User in your channel timed out.
โอเค ป้อมปืนอยู่ข้างบนไปคนที่เหลือลง
ที่ไม่ใช่ gunner
ลงมาเลย
gunner มองไม่เห็นนะเนี่ย
Timed out.
แป้งมาก่อนมาก็ หน้าสามถึงห้าประมาณ
จากแอร์คอมมานด์ครับ เครื่องแบบต้องเปลี่ยนที่นั่งสักครู่นะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอสเซอร์ยิงใส่
อย่างแรงอ่ะ
ถอยนะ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 ถอย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ผมไม่ได้
มันเป็นป้อมปืนหรือว่ารถถัง หน้ามันจุดไหนวะ
โอ้ไอ้ตำรวจจะเพิ่งมั้งมันเป็นดีเทล สองหรือเปล่ามันเป็นตัว
เดลต้าถึง50ตอนนี้ เราโดน
เป็นโซนบีมากกว่า
ยิง
โซนบีโซนบี
อยู่ที่จุดปาปาวัน
แอร์ไซเลย
บาโวไอคอม
ส่งข่าวบาโว
ยัดออกที่เกตซู
แค่แอร์ไซแล้วเราค่อยเข้าเลย
สักครู่ครับ
เงียบไปแล้ว ยังมีใครไม่อยู่บนหลังคาอีกนะในจุดนั้น
ยิงแม่ง
เป็นรถไอ้จุดนั้นเป็นรถห้องเกาะ
รถทุ่มก่อนที่อะไรอะ VMP Tactical รถทุ่มก่อนเลยใช่ไหมไม่ใช่แบบรถยาพานะใช่ไหม
โตโยต้าติดปืนใช่
อ๋อโอเค
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
จุดนั้นมันป้อมหลังคา
โอ้โหยิงโคตรแม่นเลยนะยิงโคตรแม่นเลยนะ ไอ้ยิงยัดเนี่ย
สองได้ถอยหลังไปให้
ถ้ามักไม่ขยับไปทางขวาได้ไหมข้างบน
ผมไม่ได้มันยิงกัน
มักแมนเข่าไปอ่ะแล้วให้ gunner ยิงกดไว้
Try to replace the memories with silhouettes, but I know things only heal with time.